สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรีวิวลำโพง Harman Kardon Onyx Studio สาม กันครับ เดี๋ยวติดตามกันนะครับว่าลำโพงตัวนี้มีดียังไงครับ สำหรับลำโพงตัว Onyx Studio สาม นะก็ออกมาแทนรุ่นที่สอง ซึ่งรุ่นที่สองเนี่ยก็ได้รับความนิยมอยู่มากพอสมควรนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็ยังเป็นไซส์เท่าเดิม แล้วก็ ดีไซน์เนี่ยยังเหมือนเหมือนเดิมนะ ก็คือเป็นขาตั้งแบบแนวเฉียงตัวรูปร่างเนี่ยเป็นทรงกลมตรงนี้นะครับ ทีเนี้ยก็คือด้านหลังเนี่ยเขาจะมีตัว ที่หิ้วไว้ด้วยให้เราจับแล้วก็ถือไปมาได้ ตัวเครื่องนะครับใช้การส่งสัญญาณเป็น Bluetooth สี่จุดหนึ่ง นะฮะ ตรงนี้ก็คือ compatible กับตัว Bluetooth รุ่นเก่าๆด้วยนะครับ ตรงนี้ส่วนด้านหน้านะครับลำโพงตรงนี้ก็คือเป็นดอกลำโพง สี่ ตัวเลยครับ เสียงโคตรหนักแน่นเลยครับคุณผู้ชมครับ เสียงหนักแน่นมากๆ ลำโพง สี่ ตัวเนี่ยเป็น สิบห้า วัตต์ ถ้าใช้ไฟจากตัวไฟบ้านนะครับจะขับเต็มที่ สิบห้า วัตต์ แต่ถ้าใช้แบตเตอรี่ในตัวเครื่องเนี่ยตัวลำโพงจะขับที่ เจ็ดจุดห้า วัตต์นะครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่ในเครื่องเนี่ยก็คือถ้าเราชาร์จไฟเต็มนะฮะก็คือตรงนี้เขาจะมีตัว ช่องชาร์จไฟกับไฟบ้านถ้าเราชาร์จไฟเต็มเนี่ยก็คือจะฟังได้ต่อเนื่องสูงสุด ห้า ชั่วโมงครับ สำหรับด้านหลังเครื่องนะครับก็นอกจากมีตัวช่องที่เป็นไว้เสียบ ชาร์จไฟเนี่ยก็คือหลักๆอีกช่องนึงนะฮะก็จะเป็นช่องของตัวเสียบแจ็ค สามจุดห้า สำหรับเสียบกับตัวโทรศัพท์หรืออะไรที่แบบเวลาเราไม่อยากต่อบลูทูธหรือต่อกับเครื่องเสียงหรือแบบต่อกับทีวีอะไรตรงนี้นะครับ ซึ่ง ข้อดีที่ผมชอบของตัวลำโพงตัวนี้ก็คือตัวเครื่องเนี่ยมันจะเอียงอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมครับพอเสียงเนี่ยมันจะพุ่งออกมาอย่างนี้ อ่ามันจะไม่เป็นแนวตรงที่แบบพุ่งออกมาอย่างนี้คือมันจะลอยๆข้ามหัวเราไปนิดนึงซึ่งถ้าวางอยู่บนโต๊ะลักษณะนี้ก็คือมันจะลอยขึ้นไปลักษณะนี้ นะครับ อ่าหรือถ้าวางบนพื้นนะฮะสมมติว่าผมต่อกับทีวีนะแล้วผมต่อผ่านสาย สามจุดห้า หรือผมต่อกับ Apple ที วี ที่เป็นบลูทูธเนี่ยก็คือเสียงมันจะแบบสมมติเรานั่งอยู่บนโซฟาเนี่ยก็คือมันจะเสียงมันก็จะลอยมาที่แบบตรงหน้าเราพอดีอ่าถ้าเราวางไว้ตรงตัวลำโพงไว้ตรงพื้นตรงนี้ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีของตัวลำโพงตัว Onyx Studio สาม ตัวนี้ด้วยนะครับ สำหรับเสียงของตัว Onyx Studio สาม เนี่ยถือว่ากระหึ่มทีเดียวครับ ถ้าสำหรับคนที่อยู่ห้องเล็กๆ อย่างในคอนโดในอะไรเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่มีทางเปิดได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของตัวเสียงนะครับตรงนี้ ซึ่งเสียงเนี่ยที่ได้เนี่ยก็คือกระหึ่ม แล้วก็ถ้าเป็นคนที่ชอบเสียงเบสเสียงต่ำหนักหน่อยเนี่ยน่าจะชอบตัวนี้ เพราะตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นเสียงต่ำที่ให้ได้ดีทีเดียว ซึ่งด้านหลังเนี่ยเขาจะมีซับวูเฟอร์มาให้ด้วยตรงนี้ครับอพอเราเราเรามีการ เล่นเพลงที่แบบเสียงต่ำเสียงเบสมาแรงๆเนี่ยโอ้โหตรงนี้กระเพื่อมหนักมากเลยครับ สรุปนะครับสำหรับตัว Harman Kardon Onyx Studio สาม นะเป็นลำโพงที่ไว้ฟังในบ้านเนี่ยได้ดีทีเดียวแล้วก็ข้อดีที่มันด้วยความมันเป็นบลูทูธด้วยนะฮะก็คือเราสามารถที่จะทั้งสมมติถ้าเรามีที่ประจำอยู่แล้วเนี่ยเราก็ใช้เป็นอะแดปเตอร์เสียบสายเข้าไปเพื่อไม่ให้แบตเตอรี่หมดแต่ถ้าเราอยากย้ายไปฟังมุมห้องใดมุมห้องหนึ่งหรือไปวางแบบสมมติว่าอยู่ในบ้านแล้วแบบจัดปาร์ตี้หรืออะไรเงี้ยคือเราก็ยกแค่ตัวลำโพงไปได้แบบ สี่ห้า ชั่วโมงเนี่ยโอเคคุณไม่ต้อง พกพาอะแดปเตอร์ย้ายตามไปด้วยก็คือตัวลำโพงตัวนี้คือแบตเตอรี่เอาอยู่นะครับตรงนี้ส่วนเรื่องเสียงเนี่ยผมว่าถ้าเป็นงานในบ้านหรืองานปาร์ตี้หรือแบบฟังในบ้านเนี่ยผมว่าได้ยินกันทั้งบ้านนะครับไม่ต้องแบบ โอ้โหพึ่งพาลำโพงอื่นหรือแบบต้องการลำโพงที่ใหญ่กว่านี้อีกแล้วนะครับตรงนี้ก็คือตอบโจทย์ได้ดีเพราะว่าด้วยความมันเป็นสี่ลำโพงตรงนี้ด้วยก็ทำให้เสียงที่ได้เนี่ยกระหึ่มทีเดียวก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัวรีวิว Harman Kardon Onyx Studio สาม ครับสวัสดีครับ